นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นางน้อยสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวจี่ค่ะพี่น้อง ข้าวจี่ที่ทำจากมูลข้าวเหนียวดำเด้อค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวดำแล้วก็เฮาสิมามูล แล้วก็สิมาชุบไข่แล้วก็สิมาปิ้งค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอาหารให้มันเข้ากับ ของกินเล่นให้เข้ากับ บรรยากาศล่ะค่ะ อันนี้คือกะทิเด้อค่ะเด้อกะทิกับน้ำตาลแล้วก็เกลือเฮาสิเฮ็ดให้น้ำตาลมันละลายจักหน่อยค่ะ เพื่อสิได้ไปมูลกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนี่เฮานึ่งเรียบร้อยนึ่งร้อนๆพี่น้อง แล้วก็มาผสมกับ กะทิตัวที่เฮาปรุงกะทิกับน้ำตาลนี่ล่ะค่ะ ใส่ลงไปแต่อย่าใส่หลายพี่น้องมันสิปั้นบ่ได้ นี่ก็ฟ้าวอันนั้นล่ะค่ะ คล้ายๆทำมูลแต่ว่าเราจะไม่ทำแบบ ใส่น้ำตัวน้ำกะทิมันหลายเด้อค่ะ เพราะว่าเราสิปั้นยากเพื่อมันสิเซ็ตโตอีกพี่น้อง ข้าวเหนียว นางน้อยเคยเฮ็ดเทื่อนึงแล้ว แต่บ่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะพี่น้อง เพราะว่าใส่น้ำกะทิหลาย มันเลยแฉะ มันเลยปั้นบ่ได้ค่ะ อันนี้ก็เลยลองคิดมันมีข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวดำใหม่นี้ ผู้ปกครองนักเรียนเด้อค่ะ เพิ่นเอามาฝาก ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูกาลข้าวเก็บเกี่ยวข้าวได้ข้าวใหม่มาข้าวพื้นบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ต้องขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนค่ะ เพิ่นเอามาให้หว่าง3โลนี่ล่ะค่ะ คุณยายเพิ่นนึ่งออกมานางน้อยก็ปั้นกินหอมค่ะ ปั้นกินเล่นค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องผสมกับข้าวเหนียว อีกได้ค่ะ พี่น้องเวลาเฮามา จะใส่แต่ตัวมันเลยนี่บ่ได้ค่ะ มันสิบ่นิ่ม พอมันพอดีแล้วเฮาก็เฮ็ดให้มัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเซ็ตตัวให้มัน อันนั้นก่อนค่ะ ถ้าประมาณเกือบ30นาทีค่ะพี่น้อง ทีนี้นางน้อยก็ได้มานั่งลงมาปั้นเองแล้วค่ะ ลงมือปั้นเลยค่ะ มันสิเป็นเมนูซ้อนเมนูนะคะ ทางน้องนางน้อยก็กำลังเฮ็ดกับข้าวค่ะ เพิ่นผัดอันกะเพราท่าหลานชายเพิ่นค่ะ ครอบครัวนางน้อยเป็นครอบครัวแบบชอบทำอาหารนะพี่น้อง ถ้าเว้าจริงๆล่ะ ถ้าสิถ่ายทำอีหลีได้หลายเมนูค่ะ แต่ละมื้อ ทำกินเองบ่ค่อยซื้อบ่ค่อยหยังค่ะ นางน้อยก็มานั่งปั้น อันนี้นางน้อยปั้นเองเด้อค่ะ คุณยายเพิ่นก็สิพากไปนำว่า ต้องปั้นมันดีๆเด้อ ปั้นมันดีๆเด้อเพิ่นว่า มันสิบ่ติดได้เพิ่นว่าย้านมันเวลาเราไปปิ้งในเตาค่ะ มันสิบ่เป็นก้อนหั้นนะค่ะ มันสิบ่ติดกัน น้อยก็ปั้นไป ก็สิได้ประมาณ10 15ก้อน15ปั้นดอกพี่น้อง แต่ถ้าไปซื้อกินเองช่วงนี้ก็มีค่ะข้าวเหนียวมูนปิ้งข้าวเพิ่นสิเอิ้นข้าวจี่ธรรมดาจี่ทาไข่ธรรมดาทำข้าวเหนียวมูนขาวข้าวเหนียวมูนดำข้าวก่ำนี่ล่ะค่ะเขาเอิ้นข้าวก่ำข้าวเหนียวดำนี่ล่ะค่ะแต่มื้อนี้ได้มาก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่ง ใส่ถุงมือถุงมือนี่นางน้อยก็ทาน้ำมันก่อนนะพี่น้อง เพื่อบ่ให้กับข้าวมันติดมือ คุณยายเพิ่นก็มายืนค้ำแอวใส่แหละ มายืนสั่งการเด้แม่นางน้อยค่ะ บ่ธรรมดาเด้อ อันนี้นางน้อยก็ลองมาใส่ไม้เบิ่งค่ะพี่น้อง มาปั้นใส่ไม้ให้มันเป็นสูตรแบบดึกดำบรรพ์ค่ะ สูตรโบราณข้าวจี่สูตรโบราณเพิ่นสิใส่ไม้แต่ก่อนมันสิเรียกไม้ที่ใส่สายข้าวนี่เขาเอิ้นไม้กระด้ามเพิ่นสิซอบจี่ข้าวใส่ไม้กระด้ามค่ะแซ่บทาเกลือซื่อๆก็แซ่บเลยพี่น้องข้าวจี่ค่ะ คุณยายเพิ่นก็ทาเอาแล้วเพิ่นก็ไปปิ้งเบิ่งละ แล้วเสียงเพิ่นก็บ่นตามมาแหละพี่น้องว่าโอ๊ยมันบ่ติด มันนั่นบ้านภาษาบ้านนางน้อยเพิ่นเอิ้นมันเหนื่อย มันบ่ติดกันมันบานออกหั้นนะค่ะ ก็ปั้น นั่งปั้น เขาเจ้าปั้นก็ปั้นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องปั้นแล้วก็วางใส่เตาวางใส่เตาแล้วก็ชุบไข่ เพิ่นก็สิเป็นแนวนี้ล่ะค่ะ มักเฮ็ดกินค่ะ หลายคน เดี๋ยวถ้าหลานน้อยมาอีก ลองปั้นแล้วแล้วก็อันนี้ก็ไข่ตัวไข่นี่เราก็ใส่ประมาณนี้ล่ะค่ะแล้วแต่ข้าวจี่ตกนางน้อยใส่ประมาณ3ฟองพี่น้องแล้วก็เติมน้ำตาลลงอีกในไข่นะคะ เทน้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปอีกจักซ้อนนึงแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะพี่น้องในตัวไข่ น้ำตาลแล้วก็เกลือ ตอนนี้ก็มา ถึงขั้นตอนการปิ้งแล้วค่ะการจี่แล้ว แม่นางน้อยก็มาจี่ทดลองคุณยายได้นี่เพิ่นจี่อยู่นี่ เตาถ่าน บรรยากาศบ้านๆเฮา ซิมเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องก็แซ่บค่ะ มันก็สิมีความหวานความมันแต่ก็บ่ถึงกับหวานมันค่ะชุบไข่ไข่เฮาบางคนเขาใช้ไข่เป็ดเด้อค่ะพี่น้องมันจั่งแดง เขาเอิ้นว่าปิ้งไข่เป็ดน่ะมันแซ่บแต่นางน้อยบ่มีไข่เป็ดก็เลยได้ไข่ไก่นี่แหละค่ะ นี่ก็แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ถึงก็โอเคใช้ได้ค่ะก็ดีกว่างวดที่นางน้อยเคยเฮ็ดตอนแรกอยู่ค่ะมันก็จะเป็นรูปร่างรสชาติก็อร่อยนะคะ ก็กิน หมดหลายปั้นอยู่ค่ะมื้อนี้นางน้อยกิน ก็น่ากิน สีสัน ข้าวเหนียวดำเนาะค่ะพี่น้อง กินเอารสชาติมัน ซิมแล้วก็หมดไปหลายปั้นแล้วค่ะ น้องสาวนางน้อยก็มากินนำ อากาศก็ลมวอยวอยพี่น้องเอ้ย พากันกินพอไผพอมัน แซ่บ แล้วแต่ผู้มักละค่ะพี่น้อง ปิ้งข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวจี่ข้าวเหนียวดำแบบมูลข้าว ไผสิเอาไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ ลองเบิ่ง มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันมื้อนี้